สวัสดีครับผมอาร์มลาวก้าวเจริญทรัพย์เกษตรคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมนำเครื่องสูบน้ำดีเซลสำหรับเกษตรกรท่านไหนที่ต้องการที่จะใช้แบบนี้นะครับหรือว่าเป็นมินิสปริงเกอร์หรือจะไปสูบเข้าสระเข้านาต่างๆเครื่องสูบน้ำตัวนี้อามว่ามันตอบโจทย์สำหรับลูกค้าเกษตรกรหลายๆท่านเครื่องสูบน้ำที่ผมเอามา test เนี่ยเป็นเครื่องสูบน้ำดีเซลสูบตั้งนะครับยี่ห้อว่าTOYAMAเป็นขนาด 13 แรงม้าติดปั๊มขนาดดูดเข้าและดูดออก 4 นิ้วด้วยกันตัวปั๊มตัวนี้เป็นตัวปั๊มถ้าผมพูดภาษาเข้าใจง่ายๆเลยคือเป็นปั๊มเน้นน้ำเยอะเน้นปริมาณน้ำถ้าท่านไหนที่จะไปสูบน้ำเข้าสระเข้านาตัวนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอดเพราะว่า1 ลิตรของเขาเนี่ยสามารถดูด น้ำได้อยู่ประมาณ 2,000 ลิตรต่อนาทีไม่ผิดนะครับ 2,000 ลิตรต่อนาทีแล้วถ้าจะมาให้น้ำสปริงเกอร์นี้นะครับในแนวราบแบบนี้อาร์มเองถือว่าได้กำลังได้ประสิทธิภาพค่อนข้างสูงด้านหลังที่ลูกค้าแปลงนี้เนี่ยเขาเดินท่อ main มา3 นิ้ว 3 นิ้วแล้วก็อย่างสปริงเกอร์ที่ผมเปิดไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยได้อยู่ราวๆประมาณถ้าแปลงนี้จริงๆอ่ะ มันสามารถเปิดได้ถึง100 หัวด้วยกันแต่ว่าเนื่องจากอีกล็อกหนึ่งเนี่ยมันเปิดไม่ได้ในส่วนของน้ำ ที่ลูกค้าเห็นด้านหลังเนี่ยก็จะค่อนข้าง cover กันมากจากลูกค้าเกษตรกรที่เขาเคยใช้ปั๊มมิซูอยู่แล้วคือมันจะไม่สามารถเปิดทั้งแปลงอย่างนี้ได้เลยกล้องลองแผ่นให้ลูกค้าเห็นเปิดทั้งแปลงอย่างเงี้ยจะไม่สามารถเปิดได้มันจะสามารถเปิดได้อยู่ประมาณ 40 ถึง 50 หัวเนี่ยคือเต็มที่เต็มเหยียด ของสำหรับปั๊มสูบน้ำมอเตอร์มิซูแล้วแต่ทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาร์มอยากจะบอกว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่ลักษณะของการต่อเดินระบบน้ำด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเครื่องมีประสิทธิภาพลังที่มันแรงแล้วแต่ในเรื่องของการต่อระบบน้ำเราไม่ได้เป๊กไม่ได้สัดส่วนผมบอกเลยถึงให้เราใช้เครื่องแรงมันก็ไม่แรงมันก็จะไม่ได้เหมือนดังในภาพตรงนี้นี่นะครับเป็น หน้าตาของเจ้าเครื่องสูบน้ำยี่ห้อTOYAMAติดปั๊มน้ำที่เป็นปั๊มเน้นน้ำเยอะเป็นขนาดหน้าสี่ในส่วนของหน้าตาตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นบล็อกเดียวกับปั๊มแรงดันสูงนะครับตัวดูดน้ำเองอัตโนมัติตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 13 แรงสตาร์ทกุญแจเหมือนกันแบตเตอรี่ให้มาก้อนใหญ่มาก 36 แอมป์นะครับน้องๆรถเก๋งเลยก็ว่าได้นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเขาในส่วนของตัวเครื่องนะฮะและตัวนี้จะเป็นตัวปั๊มหน้าตาของเจ้าตัวปั๊มเน้นน้ำเยอะก็ลักษณะก็จะเหมือนกับถ้าลูกค้าท่านไหนที่เคยติดตามกับทางร้านจะเคยเห็นปั๊มลักษณะนี้แต่ว่าอยู่ในเครื่องเบนซินปั๊มตัวนั้นเนี่ยจะเป็นปั๊มที่แรงดัน Mountain ปั๊มหรือว่าปั๊มแรงดันสูงนั่นเองแต่ ลูกค้าจะสะดวกเรียกก็แล้วกัน แต่ว่าตัวนี้หน้าตาเหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นปั๊มแรงดันสูงนะครับ ไม่ได้เป็นปั๊ม high pressure แต่ตัวนี้เป็นปั๊มเน้นน้ำเยอะ เน้นปริมาณน้ำ สามารถใช้ในการสูบเข้าสระเข้านาระบายน้ำหรือว่าให้น้ำสปริงเกอร์อย่างที่ลูกค้าได้เห็นผมรีวิว ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะไปใช้งานประเภทนี้ได้อย่างดีเลยอาร์มเองเนี่ยอาร์มได้ลอง test มากับตัวเองแล้วนะถือว่าใช้ได้นะครับ ดีมากผมบอกเลย ตัวนี้เนี่ยถ้าในเรื่องของการเน้นน้ำเยอะเนี่ยตัวนี้ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ พอดีเกษตรกรเนี่ยเขา เดิน main เป็น 3 นิ้วอาร์มก็จะต้องใช้แป๊บ PVC เนี่ยในการลด เพื่อที่จะลดมาเป็นตัว 3 นิ้วนะครับ เพื่อที่จะให้ใช้กับระบบของลูกค้าได้ด้วย แต่ถ้าในส่วนของตัวอาร์มเองเนี่ยถ้าลูกค้าท่านไหนที่กำลังจะวางระบบสปริงเกอร์แบบนี้ ถ้าเดินเป็น main 4 นิ้วได้เนี่ยนะครับจะถือว่าค่อนข้างดีมากๆ มันจะ matching กับตัวปั๊มน้ำตัวนี้ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ถ้าท่านไหนที่จะไปอัดสปริงเกอร์นะครับ แต่ท่านไหนที่จะสูบเข้าสระเข้านาเนี่ยก็ใส่เป็นท่อ 4 นิ้วก็จะระบายได้เร็วได้แรงขึ้น ในส่วนของระยะดูดค่อนข้างไกลมาก ตัวนู้นเนี่ยตีไปประมาณ 16 เมตร ถึงกระลอนแดงนะครับ ลูกค้าค่อนข้างไกลมาก ใส่เป็นฟุตวาล์วที่มันเป็นลิ้นกักน้ำด้านล่าง แล้วก็เติมน้ำให้เต็มสายนะครับ มันก็จะสามารถที่จะดูดได้ลึกเลย ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของสนนราคานะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลย เพราะว่าราคาเนี่ยต้องยอมรับตามตรงว่า เนื่องจากวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันมีบางชิ้นส่วนที่มันจะต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีการปรับขึ้นปรับลง เนี่ยเดี๋ยวผมจะไป ให้ดูใต้คอมเมนต์เลยราคาผมจะลงให้ละเอียดเลย ถ้าสมมุติมีการปรับลง ผมก็จะ ลงราคาอัปเดตไว้ให้ในนั้นนะครับ หรือว่าถ้ามีการปรับขึ้น ผมก็จะลงราคาไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับรบกวนลูกค้านะกดเข้าไปดูสักนิดหนึ่งนะครับ ผมทิ้งราคาไว้ให้ลูกค้าได้ลองพิจารณากันอีกหนึ่งตัว แต่ผมบอกเลยนะครับว่าในเรื่องของคุณภาพเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้เองในเรื่องของคุณภาพปั๊ม น้ำเน้นน้ำเยอะตัวนี้เองนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอน รับประกันเลยว่าถูกใจลูกค้า แน่นอนแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกค้าได้เสียไปแน่นอน แล้วเขายังมีรับประกันคุณภาพของตัวสินค้าให้อีก1 ปีเต็ม ยกเว้นกรณีลูกสูบติดและก็อุปกรณ์แตกหักต่างๆ จะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทางร้านของเราได้เลยนะครับ ทางร้านของเราก็มีสินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วมั่นใจได้เลยแรงแน่นอน เพราะว่าตัวอาร์มเองอาร์มมา test ให้เห็นกับตา เดี๋ยวผมขออนุญาตไป test ทดสอบให้ดูกันอีกหนึ่ง